อุ้ยสวยมากเลยค่ะหัวหน้า อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นบอร์ดเซาะร่อง7ร่องลายไม้ยาว3 เมตรนะครับ เห็นลูกค้าถามเข้ามาของเข้าแล้วนะครับ
หนาเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้หนา9 มิลครับ
หนา9 มิลครับ ขอโทษนะคะแป๊บนึงนะ นี่ตรงนี้ ถ้าเป็นรอยลิ้นแตกไปบ้างคือเป็นตามสภาพเกรดนะคะไม่ เท่าไหร่ ที่จะมีบ้างอ่ะแบบนี้ก็จะมีบ้างแบบนี้มีบ้างนะคะ ตามสภาพเกรดแต่ก็ โดยรวมคือสวยแล้ว คุ้มแน่นอน
นี่เลยขึ้นงานแล้วนะคะ อันไหนที่ไม่สวยก็ตัดแต่งนิดหน่อยทาสีป๊าบเก็บรอยตำหนิได้สวยงามมากนี่คือลายไม้ผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ซีเมนต์เรามีหลากหลายมากเลย
ผลิต
อันไหนหมดก็เอาอีกอย่างหนึ่งทดแทนได้ค่ะ ใกล้เคียงกัน จะส่งรถมารับเองแบบนี้ก็นัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ จะเป็นพวก10ล้อพื้นเรียบและทางนู้นอีกคันหนึ่งก็รอต่อคิวเป็น6ล้อคอก แล้วก็ตรงนี้ก็เตรียมรอต่อคิวเป็นประเภท รถ ตู้เปิดข้างอย่างนี้ค่ะ ลงเหนือลงใต้ก็ไปกันนี่เตรียมขึ้นสินค้าละอยากจะ
อันนี้เป็นแบบ ตู้เปิดข้างได้สองได้
ผ่านมาที่ร้านนะคะ นัดก่อนล่วงหน้าได้เลย มาไม่ทันร้านปิดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอค่ะ หรือจะส่งรายการสินค้าทิ้งไว้
ไปไหนคะ
แล้วมาถึงก็เอาโฟล์คลิฟต์วางตักเช่นนี้ กลับบ้านแบบคุ้มๆ
นี่
เพราะว่าไม่เสียเที่ยวลำปางสระบุรีแล้วก็ขอนแก่นนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สนใจ สินค้าปัดขวาทักหาเราได้เลย